สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอแนะนำการสมัครสมาชิกและใช้งาน KI Copy Trade ครับ หลังจากที่เราเข้าสู่หน้าเว็บไซต์การสมัครสมาชิก ให้เราทำการกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย โดยการที่เราต้องกรอกข้อมูลตามบัตรประชาชนนะครับ เพราะว่าจะมีผลต่อการยืนยันสมาชิก แล้วก็การเปิดใช้งานสมาชิกครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดยืนยันได้เลยครับ ตรงนี้จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้ว แล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าถัดไปเพื่อให้เราล็อกอินต่อครับ ให้เราล็อกอินเข้าสู่ระบบ โดยใช้อีเมลและ password ที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบครั้งแรก ระบบจะให้เราทำการ KYC ครับ เพื่อยืนยันตัวตน เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึง ตรงนี้จะให้ใส่เป็นเลขบัตรประชาชนครับ เลขบัตรประชาชนที่เรากรอกกับรูปภาพที่เราจะต้องอัปโหลด ต้องกรอกให้ตรงกันนะครับ ไม่งั้นการ KYC จะไม่ผ่าน มี 2 รูปที่เราต้องอัปโหลด รูปแรกก็จะเป็นหน้าบัตรประชาชน แบบชัดนะครับ ตามรูปภาพตัวอย่างได้เลย รูปที่ 2 ก็จะเป็นการเซลฟี่ตัวเราเองกับบัตรประชาชนครับ ลักษณะตามรูปภาพเลยครับ หน้าชัดเจนและเห็นบัตรประชาชนชัดเจนครับ ส่วนตรงนี้ จะเป็น address ที่เราไว้รับโบนัสค่าแนะนำหลังจากที่เราสามารถแนะนำคนเข้ามาใช้งาน Copy Trade ได้ครับ ให้สร้าง Deposit Address ตามนี้นะครับ ให้เลือกเหรียญ USDT ครับ ส่วนช่อง Network ตรงนี้เป็น BEP 20 ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ปรับตัว Wallet ตรงนี้ ให้เป็น Spot Wallet นะครับ เพราะเวลาเราได้รับโบนัสเสร็จแล้วเนี่ย ตัวเหรียญที่ถูกโอนเข้ามาเป็นโบนัส ก็จะได้เข้าไปเสริมในพอร์ตของเราเลย กด Confirm เลยครับ ตรงนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรา Copy Address ตรงนี้ และทำการเซฟรูปภาพ QR Code ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไปใส่ในตัวระบบต่อ ทำการ Copy Address ที่ได้นะครับ ลงเข้าไปในช่อง Payment ID Number ได้เลยครับ และอัปโหลด QR Code ตรงนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ กด Send ปุ่มสีเหลืองตรงนี้ได้เลยครับ มีข้อความยืนยันว่าเราส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วครับ ระบบจะนำเรามาสู่หน้านี้นะครับ ซึ่งยังไม่สามารถใช้งานฟังก์ชันอื่นๆได้ ตอนนี้ให้เรารอทำการยืนยันจากตัวระบบก่อนครับ เพื่อเปิดใช้งาน User ของเรา จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 24 ชั่วโมงครับ เมื่อการ KYC เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ขึ้นมานะครับ KYC ของคุณได้รับการอนุมัติแล้ว ให้เราทำการกดมาที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้ เลือกเมนู My Account ครับ หลังจากนั้นตรงนี้จะมีข้อมูลส่วนตัวของเรา และหน้า KYC จะหายไป หลังจากนั้นฟังก์ชัน User ก็จะขึ้นมาครับ ตรงนี้ครับ ให้เราทำการกดที่รูปโปรไฟล์สีขาวนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เลือกเมนู Service User ครับ กดเข้าไปได้เลย ขั้นตอนนี้จะเป็นการเริ่มใช้งาน KI Copy Trade ครับ หลังจากที่เราเข้ามาหน้าต่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดเลือกตรง Copy Trade ตรงนี้ครับ กดที่ปุ่มสีเหลืองนี้เข้าไปได้เลยครับ ต่อมาให้เลือก Master เพื่อทำการ Copy Trade ให้มาที่เมนูด้านซ้ายมือนี้นะครับ Strategy List ครับ กดคลิกเข้ามา หลังจากนั้นก็จะขึ้น Master ก่อตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกดที่ชื่อตรงนี้เข้าไปได้เลยครับ หลังจากนั้นที่เราต้องสังเกตก็คือปุ่มด้านขวาตรงนี้ครับ Subscribe กดเข้าไปได้เลย หลังจากกดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่เมนูถัดไปได้เลยครับ ด้านซ้าย ตรงในหัวข้อ Account นะครับ ถ้าเราต้องการการแจ้งเตือนจาก LINE เกี่ยวกับออเดอร์การเทรดนะครับ ให้เรานำ LINE Token ตรงนี้นะครับ มาใส่ในช่องตรงนี้ได้เลย แล้วกดอัปเดต กดปุ่มอัปเดตตรงด้านล่างได้เลยครับ ตรงนี้จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาเวลาเรากดอัปเดตอะไรก็ตามนะครับ ต่อมาเป็นเมนูที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือ Binance API กดเข้ามาแล้วตรงนี้จะมีช่องให้เรากรอก Key API และ Secret Key ครับ ก็ให้เรานำ API Key และก็ Secret Key ที่เราได้ทำการสร้างไว้เนี่ยมาเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลย ส่วน Name ตรงนี้เราสามารถตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้ครับ หลังจากนั้นเมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้วให้กดอัปเดตได้เลยครับ ถ้าเรากรอก API ผิดระบบจะแจ้งเตือนว่า API ใช้งานไม่ได้ครับ แต่ถ้าเรากรอกถูกต้องเรียบร้อยแล้ว จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับว่าเราได้ทำการอัปเดต API key เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็ให้เรามาที่เมนูต่อไปได้เลยครับ ก็คือด้านซ้ายตรงนี้เป็นเมนูแพ็กเกจครับ ตรงนี้ให้เราทำการชำระ 760 US นะครับสำหรับการ Copy Trade 1 ปี ให้เรากดที่ปุ่มอัปเดตตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ ปุ่มสีดำตรงนี้ จะมีเงื่อนไขขึ้นมาครับ ก็จะเป็นเรื่องของจำนวนยอดที่เราต้องชำระ แล้วก็ช่องทางต่างๆครับ แต่แนะนำให้เราใช้ในส่วนของปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะครับ QR Code Payment แล้วก็นำ QR Code ตรงนี้สแกนกับมือถือก็ได้ หรือจะใช้ตัว Pay ID ตรงนี้เข้าสู่ระบบ Binance เพื่อที่จะชำระให้เรียบร้อยก็ได้ครับ หลังจากที่เราชำระ 760 แล้วนะครับ เราต้องสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับจำนวนที่ต้องชำระนะครับ 760.04 ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้จุดทศนิยมตรงนี้คือ 760 เนี่ยเท่ากันทุกคนครับ แต่ให้เราสังเกตจุดทศนิยมตรงนี้ด้วย เพราะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วโอนให้ตรงนะครับ เพื่อการยืนยันของระบบจะได้ไม่ผิดพลาดครับ แต่สิ่งที่ทุกคนต้องสังเกตตรงนี้ผมต้องย้ำเลยก็คือเรื่องของจำนวนนะครับ สังเกตว่าตรงนี้ 760.04 ซึ่งของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะงั้นให้สังเกตเลขทศนิยมตรงนี้ให้ดี แล้วโอนให้ตรงกับที่ระบบแจ้งมา หลังจากนั้นเมื่อเราทำการชำระแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วให้เราอัปโหลดรูปภาพลงไปนะครับ เป็นรูปภาพยืนยันการชำระ 760 US ครับ หลังจากอัปเดตเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะรอตรวจสอบนะครับ ว่าแพ็กเกจที่เราได้ทำการสั่งซื้อเข้าไป แล้วก็แนบสลิปเข้าไปเนี่ย ถูกต้องหรือไม่ ก็ให้เรารอก่อนนะครับ เมื่อระบบยืนยันการจ่ายแพ็กเกจของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีกระดิ่งแจ้งเตือนขึ้นมาตรงนี้ ให้เรากดเข้ามาดูได้เลย การซื้อแพ็กเกจของคุณได้รับการอนุมัติแล้ว และสถานะตรงนี้ครับ ให้สังเกตด้านขวาจากที่ฟรีจะเปลี่ยนเป็นพรีเมียมครับ ตอนนี้ก็คือเราสามารถใช้งาน Copy Trade ได้เรียบร้อยแล้วครับ และในส่วนของ Referral หรือโบนัสค่าแนะนำครับ ให้เราเลือกตรงโปรไฟล์ตรงนี้ครับ กดคลิกเข้าไปแล้วเลือกเมนู Service User ครับ หลังจากนั้นสังเกตปุ่มตรงนี้ครับ สีเหลืองแนะนำเพื่อนกดเข้าไปได้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ Referral หรือว่าโบนัสค่าแนะนำครับ เราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้ในการแนะนำคนเข้ามาสู่ KI Copy Trade ได้ครับ ซึ่งตัวระบบเนี่ยก็จะมีโบนัสให้กับเราเหมือนกัน ตรงนี้เราสามารถเช็ค History ของเราได้ว่าเราทำการแนะนำไปแล้วกี่ User ครับ ซึ่งโบนัสด้านซ้ายตรงนี้ครับ เงินคืนที่ได้ เราจะได้รับก็ต่อเมื่อ User ที่สมัครผ่าน Referral ของเราชำระตัวค่าแพ็กเกจเรียบร้อยแล้ว และระบบได้ทำการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เรากดเข้ามาดูได้ตรงรายชื่อเพื่อนของคุณ ปุ่มสีเหลืองครับ ตรงนี้ก็จะมี History ทั้งหมดสำหรับคนที่สมัครผ่าน Referral ของเรา และตัวโบนัสที่เราได้รับ หรือยังไม่ได้รับหรือรอดำเนินการหรือได้รับไปแล้วนะครับ เพราะงั้นตรงนี้ตัวฟังก์ชันของการ Copy Trade การชำระตัว Copy Trade แล้วก็ Referral ก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนฟังก์ชันต่างๆของ KI Copy Trade ก็ให้รอติดตามกันในคลิปถัดไปได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ